แกดเจิตมาโชว์นะครับ วันนี้เสนอตอนตู้คีบตุ๊กตา ธีมน้ำทะเลนะครับ สีฟ้า ชุบอันนี้ใช้ได้ทั้งเหรียญจริงและเหรียญของมันนะครับ มีแถมมาให้ คันบังคับจะค่อนข้างแตกต่างจากตัวเดิมนะครับ จะสามารถเฉียงเอียงอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีแถมตัวปลามาให้ด้วยนะครับ เป็นแต้มเป็นคะแนนเลยครับ ว่าเท่าไหร่บ้าง ชึบ ได้มาตัวนะครับ 30 แต้มเลยนะครับ
อ๋อ
ชึบ ติดปากอ่ะ <laughs>
ปล่อยดิ
ปล่อยเลยเหรอ อ๋อ เอาอีกนะครับ เอาอีก 30 เงียบ หมดเวลาซะก่อนนะครับ ก็ เอาไว้ฝึกเล่นนะครับสำหรับใครที่ชอบไปเล่นตู้คีบตุ๊กตานะครับ ในห้างอะไรเงี้ยครับ จะเล่นอวดสาวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เอาตัวนี้ไปลองครับ เป็นตัวใหม่ครับ ก็สนใจนะครับ หาซื้อได้ที่ gadgetmashow.com ครับผม